ค่ะวันนี้ mae moo จะทำขนมปังไส้ถั่ว 5 ชนิดนะคะ ก็ทำคล้ายๆกับขนมปังไส้ถั่วดำหรือไส้ถั่วแดงนะคะ ถั่ว 5 ชนิดนี้คือกากของน้ำเต้าหู้ถั่ว 5 ชนิดที่ mae moo ทำไปนะคะ จะทิ้งก็เสียดายก็เลยเอามาแปรรูปเป็น ถั่วกวนค่ะ ก็มีถั่วที่ใช้นะคะ ก็เป็นกากของถั่ว เหลือง กากของถั่วเขียว กากของถั่วขาว กากของถั่วแดง แล้วก็กากของถั่วดำนะคะ ทั้งหมดอะครึ่งกิโล mae moo ก็ใช้กะทิกล่อง 800 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 450 กรัม แล้วก็กวนจนเขาแห้งนะคะ ไม่ติดขอบกระทะหรือขอบหม้อที่เรากวนนะคะ ก็ยกลงนะคะ แล้วก็เอามาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ก็เลยคิดว่าจะเอามาทำขนมปังไส้ถั่วนี่แหละค่ะ ก็มาดูส่วนผสมของตัวแป้งขนมปังนะคะ อันนี้เป็นแป้ง สาลีอเนกประสงค์นะคะ เราใช้150 กรัม แล้วอันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะ ใช้ 50 กรัม นมสดไขมันเต็มเนี่ยแหละค่ะ mae moo ใช้ 120 กรัมนะคะ เดี๋ยวจะอุ่น เอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นยีสต์สดนะคะ ยีสต์สดใช้ 3 กรัมค่ะ เกลือป่นใช้เศษ1/4ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย 25 กรัม แล้วก็อันนี้คือนมผงนะคะ นมผง mae moo จะใช้ 10 กรัม อันนี้เป็นเนยขาวหรือ shortening นะคะ mae moo ใช้ 25 กรัมนะคะ แล้วก็อันนี้คือเนยปกติเนยสดนี่แหละค่ะ ใช้ 20 กรัม ส่วนผสมทั้งหมดมีแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวแป้งกันดีกว่านะคะ แป้งขนมปัง เรามาเริ่มลงมือกันดีกว่านะคะ เอานมนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปใน อ่างผสมเนี่ยนะคะ แล้วก็ ยีสต์ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ก็ คนให้ ยีสต์เข้าละลายกับน้ำตาลทรายก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราเอาแป้งทั้งสองชนิดนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นมผงด้วยนะคะ เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ ลงไปใน อ่างผสมเนี่ยแหละค่ะ ทั้งเนยขาวแล้วก็เนยสดนะคะ แล้วก็ คนส่วนผสมนิดนึง เดี๋ยวเราจะ ใช้เครื่องตีนะคะ ใครจะใส่ เครื่องทำขนมปังตีก็ได้นะคะ ใช้โปรแกรม พิซซ่านะคะ ทำแป้งพิซซ่า พอเขาตีเสร็จแล้วค่อยเอามาหมักข้างนอกก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เอาตะกร้อไฟฟ้าตี เปิดหัวตีกลางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเลื่อนมาทางความเร็วสูงนะคะ เราจะตีจนกระทั่งแป้งนะคะเขาเนียน แล้วเขาล่อนไม่ติด อ่างผสมนะคะ เราจะตีไปประมาณ 5-6 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แป้งเริ่มได้ที่ได้ดีกว่านะคะ ค่ะ เราตีเขาจนแป้งเขา เนียนแล้วก็ร่อนแล้วนะคะ แล้วก็ปิดหัวตีได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา แป้งเนี่ยนะคะ รวมเป็นก้อนๆรวมเป็นก้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาเนยทาแล้วก็ คลุมผ้าปิดไว้นะคะ1 ชั่วโมงหรือแป้งขึ้นเป็น2 เท่านะคะ แล้วเราถึงจะเอามาขึ้นพิมพ์ได้นะคะ เห็นไหมคะ แป้งเขาเนียนร่อนจากอ่างแล้วนะคะ เราก็ตะล่อมแป้งให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทาเนยนะคะ พอดีเราเอา เนยไป เข้าไมโครเวฟไว้ เราจะมาทาให้ทั่วก้อนแป้งนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุมปิดไว้นะคะ โอเค1 ชั่วโมงเรามาดูกันค่ะ หรือแป้งจนแป้งขึ้นนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ค่ะ แป้งเราขึ้นแล้วนะคะ เราจะเอาเขามา คลึงไล่อากาศค่ะ จับเขามาคลึงไล่อากาศนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเขาเป็น ก้อนๆนะคะ เป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นก้อนๆ ก็เอา ด้วยสายตา ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปั้นเขาเป็นก้อนกลมๆนะคะ เราจะ พักแป้งปั้นเป็นก้อนแล้วก็พักแป้งไว้10 นาทีนะคะ โอเค เรา พักไว้10นาทีนะคะ แล้วก็เอาพลาสติกคลุมไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยว พอ10นาทีแล้วเราถึงจะเอาขึ้นมาเอามาขึ้นรูปได้นะคะ โดยการใส่ไส้นี่แหละค่ะ การเรามาขึ้นแป้งกันดีกว่าค่ะ แป้งที่เรา พักไว้10นาทีนะคะ นำมาแผ่เข้าเป็นบาง ค่ะ เราเอาไส้ที่เราโกนไปแล้วนะคะ เอามาวางตรงกลางนะคะ แล้วก็จับแป้งนะคะ หุ้มให้มิด แล้วก็จับเขา วางตรงกลางนะคะ กด ค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปวาง ในถาดอบเราเอา งานะคะ งาดำ แปะไปตรงกลางโรยไปนะคะ แค่นี้เอง แล้วเราก็เอาไปวางไว้ในถาดอบนะคะ เตรียมอบ ระหว่างนี้เราเปิดเตาอบ อุณหภูมิ 180 องศานะคะ ไฟบนไฟล่างนะคะ พอเราทำ5ชิ้นนี้เสร็จ เราก็นำเข้าอบได้เลยนะคะ ก็ขนมปังไส้ถั่ว 5 ชนิดนะคะ ที่เป็นกากถั่วจากการทำน้ำเต้าหู้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราอบไปประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็ได้มาแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ หน้าตาเขาก็โอเคเลยค่ะ เรามาดูเนื้อข้างในเขาดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เนื้อข้างในเขานะคะ เดี๋ยวจะลองทานนะ อร่อย อร่อยค่ะ ใช้ได้เลย ทานกับกาแฟตอนเช้านี่สุดยอดเลยนะคะ อร่อยมาก เป็น ของเหลือที่จากทำน้ำเต้าหู้นะคะ เป็นกากถั่ว แล้วเราเอามา ประยุกต์ทำเป็นขนมปังไส้ถั่ว 5 ชนิด อร่อยค่ะ ไม่ต้องซื้อ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ